สวัสดีนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ลุงช่างและป้าแปลงผักทุกทุกคนนะคะ วันนี้ขอพูดถึงอียานยันแตดนิดนึงนะคะ คือมึงเป็นอะไรมากปะเนี่ยยาน ทำไมมึงไม่เข้าวัดเข้าวา ไปตั้งสติ นะ ทำในสิ่งที่มันดีวะ พอเล่นพ่อกับแม่เขาไม่ได้ ก็เสือกไปลากลูกเขามาเล่น พอเล่นลูกเขาไม่ได้ ไปลากพ่อแม่ลุงช่างป้าแปลงผักมาเล่น นี่มันคือสันดานมึง กี่ปีกี่ปีมึงก็ไม่เคยเปลี่ยนนะอียาน เมื่อไหร่มึงจะเลิกสักทีวะ กูถามหน่อยสิ เด็กมันไปขี้บนกระบาลมึงเหรอ ถามจริง น้องน้ำมนต์น้ำโอมเขาไปตั้งใจเรียน เป็นลูกที่กตัญญูรักพ่อรักแม่ ไม่ใช่เด็กเกเร มึงควรจะเอาตัวของมึงเนี่ย นะ ไปดูแลครอบครัวของมึง ไปดูแลพ่อของมึงอ่ะ ที่กำลังเจ็บป่วยอยู่อ่ะ สิ่งที่มึงทำทุกสิ่งทุกอย่าง ด่าคนโน้นด่าคนนี้น่ะ มึงรู้ไหมว่ากรรมเนี่ยมันไปตกที่ครอบครัวมึง กูจะบอกให้ มึงยังไม่สำเนียดไม่สำนึกอีกเหรอยาน ถามจริงเหอะ นั่งด่าเขาเป็นวักเป็นเวร นั่งเกี่ยวแต๊ด ด่าเขาอยู่บนโซฟา มึงมีความสุขมากเชียวเหรอ แล้วเด็กเนี่ยมันเป็นผ้าขาว มึงไปวุ่นวายอะไรกับเด็กเขา นู่น ไม่พอใจไปด่าย่าอาชิ ย่าอาชิ และอีกหลายหลายคนพยายามลากมาอยู่ในวงโคจรของตัวเอง ให้ตัวเองทำคอนเทนต์เพื่อทำมาหาแดกกับเขา นี่มันคือความสารเลวของมึงจริงนะยาน คือไม่มีปัญญาแล้ว กูไม่มีปัญญาเล่นเหี้ยอะไรแล้ว กูลากเด็ก กูลากคนแก่มาเล่น ลากย่าอาชิมาเล่น ในการที่เขาเนี่ย นะ ทอดไข่ก็ว่าเขาเป็นขี้ข้า เป็นทาส อีชิบหาย คนเขาอยู่รวมกัน มึงบอกว่าอย่ามาพูดนะว่าอยู่รวมกันต้องมีน้ำใจซึ่งกัน อีควายเขามีหน้าที่กัน เวลามึงไปอยู่กับคนอื่น มึงนอนแหกหอยอยู่ใช่ไหม นอนแหกปี้อยู่ใช่ไหม คือไม่ช่วยเขาทำอะไรเลย ใช่ไหม งานบ้านก็ไม่ช่วยเลย กูนอนกินอย่างเดียว นั่งกินอย่างเดียว เวลามึงไปอยู่บ้านคนอื่นนะอียาน ก่อนที่จะไปว่าคนอื่นว่าสกปรก ร้านก๋วยเตี๋ยวสกปรกโสโครก มึงไปดูบ้านมึงก่อน นั่งน้ำลายยืดอยู่บนโซฟาเนี่ย มึงทำความสะอาดบ้างไหม วันวันมึงทำเจ็ดแปดคลิปสิบคลิปเนี่ย มึงเคยลุกจากเตียงไหม ลุกจากโซฟาที่จะไปทำความสะอาดบ้านมึงไหม ไม่มี ออกมานั่งด่า เอาแต่คอนเทนต์หาแดก ด่าเด็กด่าคนแก่ ลากคนโน้นคนนี้มาอยู่วงโคจรของตัวเอง ให้ตัวเองได้แปดนาทีต่อคลิปต่อคลิปต่อคลิป หารายได้ กรรมเนี้ยมันจะไปสู่มึง กูจะบอกให้ คนเราอ่ะ ตายไปนะ ถ้าไม่มีศักดิ์ศรีให้กับตัวเองเนี่ย นะเสียชาติเกิดกูจะบอกให้ นะอียาน นั่งด่าเขานั่งโอ้โหว่ายายทอดไข่เจียวมีแต่ไข่เจียวไข่เจียว แล้วมันไปหนักหัวมึงไหมล่ะ มึงก็โอนตังไปให้เขาสิโอนตังไปให้ย่าชิทอดไก่ไปให้น้องเขากิน กูเห็นมันนั่งด่าเขานั่งว่าเขาแงบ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  หาว่าลูกไอ้ฆาตกรมั่งอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วมึงเห็นเหรอว่าเขาฆ่าคนตายอ่ะ ศาลหรือไอ้สองศาลที่เขาต้องต่อสู้นะอียานอีสันดานหมา ฮะบอกว่าไอ้ลูกฆาตกร ศาลยังไม่เคยพูดว่าลุงพลเป็นฆาตกรเลย มีแต่มึงนี่แหละนั่งแหกปากแหกหีอยู่เนี่ย แหกกีอยู่เนี่ย แม่งสารเลวจริงๆอีนี่ เลวทั้งก๊กอะ เอฟ ซี ใครก๊กอียานแม่งก็ชั่วหมดแหละ สารสารรูปแต่ละคนนะคะ ทุเรศ นั่งจิกนั่งด่าเขาอะไอชิบหายเขายังไม่เคยไปทำเหี้ยอะไรให้พวกมึงเลย นั่งกัดนั่งจิกเขาอยู่ได้ เออมึงมีปัญหามีอะไรมึงบุกไปตบลุงกับป้านู้นอียาน ไม่ใช่นั่งแหกปากแหกกีอยู่ อีสัตว์ พูดแล้วก็ของขึ้นนะ เอฟ ซี โอ้โหมีปัญญาได้แค่นี้ด่าเด็กด่าคนแก่ พานคนโน้นพานคนนี้สองแม่งหมดทุกรูขุนขนของป้าแปลงผักเขาออกมาตอบมันก็รับไม่ได้อีกเขาออกมาตอบว่าอะไรนะ ไม่มีใครเป็นทาสมันก็จริงอ่ะใครไปเป็นทาสกูถามหน่อย เขาอยากจะอยู่ก็อยู่เขาอยากจะไปป้าเขาก็ไม่ได้บังคับใครเขาสมัครใจที่จะทำอย่างย่าอาชิเนี่ยเขาอยู่กับลุงกับป้ามานานตั้งแต่กกอกมาแล้วเขาก็ทำอาหารทำกับข้าวซักปงซักผ้าเขาก็มีเงินเดือน เออเขาก็มีเงินให้ไม่ใช่ให้ทำฟรี เออข้าวปลาก็ได้กินทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่มีใครเขาไปบังคับย่าอาชิหรอก ถ้าย่าอาชิไม่ทำย่าอาชิก็ลาออกก็กลับไปอยู่บ้าน แต่อันนี้เขารักก็มีความผูกพันอียานอีควายสมองหมาปัญญาควายมึงอะนะพอกัดย่าอาชิเสร็จมากัดน้องมนน้องโอมต่อ ด่าลูกเขาอย่างนั้นอย่างนี้โอ้ยมึงนี่จังไรโคตรจริงๆเลย ครอบครัวมึงถึงได้เป็นแบบนี้ไงเพราะสันดานของมึงไงอียาน โคตรเกลียดเลยมึงเนี่ย นะกูบอกมึงอะมึงอะไม่แก่ตายหรอกนะตายเพราะมึงนั่งด่าเนี่ยแง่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 นั่งด่าคนอื่นน้ำลายยืดตายคาโซฟาอีสัตว์เนี่ยจริงๆ เอฟ ซี คอยดูนะ งืดหลาย